ตั้งแต่ริเริ่มสร้างเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะ
ครับ
แล้วป้ามามีสี่เนื้อ
ครับ
มีทองคำเหรียญหนึ่งทำบุญเข้าวัด
เท่าไหร่ฮะ
สี่ร้อยเนื้อเงินก็
เนื้อเงิน เนื้อเงิน
ทำบุญมาร้อยหนึ่งเออ
และอันนี้เนื้อสำริดไกลทอง
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท อ่าแล้วก็เนื้อเนื้อล่างสุดคือเนื้อทองแดง
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท และเหรียญรุ่นสองสร้างกี่เนื้อจำได้ไหม
ก็สองเนื้อไง
สองเนื้อแรกคือ
ทองแดง
เนื้อสอง นวะ
แค่นี้ลองพิมพ์สี่เหรียญอ่ะ
อ่า แล้วคุณอาเอามาด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ขอขอชม
มันคุคุขะขะหน่อยหน่อยอ่ะ บุญมีบุญวาสนาได้เห็นของจริงละ
ได้เห็นของจริง
ผัดหยกเนี่ย
สวัสดีครับ เอฟ ซี เซียนพระหน้าตาดีวันนี้ต้องบอกว่ามีความปลื้มปริ่มนะครับเปรมปรีแล้วก็ปิติใจมากๆเลยได้พบกับตำนานตัวจริงเสียงจริงนะครับ วันนี้มีโอกาสดีได้พบกับลูกศิษย์ที่อยู่ใกล้ชิดหลวงปู่แบบมากๆเลยและเป็นผู้จัดสร้างเหรียญรุ่นแรกแล้วก็เหรียญรุ่นสองครับวันนี้เรามาทำความรู้จักและรับฟังประวัติเรื่องราวต่างๆนานาผ่านจากบุคคลที่เป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดนะครับวันนี้ผมก็นำหนังสือมาด้วยนะครับมาเปิดมาว่ามาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของความ ความผูกพันเกี่ยวกับหลวงปู่โต๊ะครับเดี๋ยววันนี้มารับฟังจากศิษย์คนนี้ครับสวัสดีครับคุณอา
สวัสดีครับ
ครับอาวันนี้ต้องบอกว่าดีใจมากที่คุณอาให้ให้สัมภาษณ์
อ่า
ครับ
ผมชื่อก๊กเอี่ยมแต้งนะ
ครับ
อดีตเป็นพ่อค้าขายไข่
ครับ
ในวงการน่ะเขารู้จักผมในนามว่า เฮียไข่ทั้งนั้น
ครับผม
แล้วที่ว่า ตั้งแต่ริเริ่มสร้างเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะ
ครับ
มันปีศูนย์เก้าอ่ะมีคนไปขอหลวงปู่สร้างเยอะหลวงปู่ไม่อนุญาต
ครับ เพราะอะไรทราบไหมครับ
ไม่ทราบ
ครับ
เพราะเกี่ยวว่าผลประโยชน์ละเขาก็ไม่ให้กัน
อ่าครับครับครับ
แต่ผมไปแบบไม่มีผลประโยชน์
อ่า
ผมไปคุยกับหลวงปู่ สองต่อสอง
อืม
ท่านที่แรกท่านก็ปฏิเสธไม่โอเค
ครับ
ผมก็ไปคุยกับท่านบอกว่า ยกเหตุผลอะไรต่ออะไรว่าอย่างท่านอายุครบแปดสิบแล้วคุณจะสร้างเป็นของที่ลึก
อื
ให้กับลูกศิษย์ลูกหาเก็บไว้มั่ง
ม ครับ
ผมยังบอกว่าอย่างหลวงปู่เม่งวัดบางสแกในน่ะท่านยังอายุแปดสิบยังสร้างเลยท่านฟังไปฟังมาท่านก็เออมีเหตุผล
อ่า
ท่านพยักหน้า
ครับ
พอท่านพยักหน้าพับว่าท่านโอเคละ
แสดงว่าท่านเมตตาแล้ว
อ่าอ่าผมก็กลับมาผมมาบอกไอ้สือคงศักดิ์เลิศฤทธิ์อนันต์
อ่าเฮียสือเฮียกงศักดิ์เคยได้ยินชื่อ
อ่าไอ้นี่ก็เชิดเลยเชิดสิงโตเลยลุย เรามีในในกลุ่มเนี่ยมีแค่สี่คน
ครับ
มีผมในก๊กเอี่ยมแต้ง สือคงศักดิ์เลิศฤทธิ์อนันต์ วรเชษฐ์ตั้งเบิร์นเจิดกุล
ครับ
เฮียเอี่ยมเสงสี่คน
อ่า สี่คน
เอี่ยมเสงอาศัยรถออสตินเก่าๆเนี่ยช่วยบรรทุกเศษโลหะเก่าๆมาทุบที่ใต้กุฏิท่านลบ
เพื่อเพื่อทำเป็น
เมื่อมาผสมเป็นมวลสารเหรียญนวะสำริดรุ่นหนึ่ง
อ๋อเนื้อในเนี่ยเป็นเป็นเนื้อสำริด
อ่า อ่าอ่าผสมไอ้พระเก่าๆแตกแตกหักหักอ่ะ
ครับ เป็นพระบูชาบ้างพระอะไรบ้างนะ
อ่าอ่าอ่ามาผสมแล้วก็หล่อมาเป็นแท่งๆแล้วก็มารีดมาปั๊มแล้วการปั๊มเหรียญนี่
ครับ
ปั๊มที่กองกระสับ
ทำที่กองกระสาบ
อ่า
ฮะ
เรากองกระสาบนี่เจ้าของก็อ่าอธิบดีกองกระสาบน่ะก็เป็นพี่ชายเพื่อนผมด้วย
รู้จักเราคือเหมือนเรารู้จักกับคนที่อยู่ในกองกระสาบ
อ๋อนั่นน่ะแล้วก็
ครับ
แล้วปั๊มมามีสี่เนื้อ
ครับ
มีทองคำ
ทองคำ
มีเงิน
ครับ
มีนวะสำริด
สำริด
แล้วก็ทองแดง
อ่า
สี่เนื้อ
ครับ
ทองคำน่ะตอน หนึ่งศูนย์น่ะตอนหน้าราคาสามร้อยกว่าบาทบาทหนึ่งสามร้อยกว่าบาท
อ๋อน้ำน้ำหนักทองคำจริงๆเนี่ยซื้อตามร้านเนี่ยหนึ่งบาท
อ่า สามร้อยกว่าบาทตอนนั้น
เท่ากับสามร้อยกว่าบาทอ่า
แต่ที่สร้างมาเนี่ยปั๊มมาเสร็จน่ะ เหรียญหนึ่งทำบุญเข้าวัด
เท่าไหร่ฮะ
สี่ร้อย
อ๋อทองเนื้อเนื้อทองคำเนี่ยสี่ร้อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดเปิดหนังสือดู
สี่ร้อย
ถ้าเนื้อทองคำเนี่ยสี่ร้อยนะครับเอาวันนี้
อ่าอ่า
คุณอาบอกว่าเนื้อทองคำสี่ร้อยบาทก็คือทองทองบาทละสามร้อยห้าสิบ
ไม่เออนั่นละสามร้อยกว่าบาท
นี่ครับเนื้อเนื้อทองคำแบบนี้รุ่นแรก
เออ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 
สี่ร้อยเสร็จทองคำแล้วเนื้อเงินล่ะเนื้อเงิน
เนื้อเงินก็
เนื้อเงิน
ทำบุญมาร้อยหนึ่ง
เนื้อเงินทำบุญร้อยหนึ่งเหรอ
อ่า
อ่าถูกกว่า
เออ
และอันนี้เนื้อสำริดไกลทอง
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท อ่าแล้วก็เนื้อเนื้อล่างสุดคือเนื้อทองแดง
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท สมัยก่อนก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่
เออนะ มันน่ะคือ
<laughs> แต่วางว่า ก็คือต้องมีคนที่มีเงินนะถึงจะไปทำบุญได้นะตอนนั้น
แล้วก็มา สร้างรุ่นสอง
ครับ
รุ่นสองหลวงปู่ท่านก็ ปลุกเสกเพลินเลยอ่ะ
อ่า
ปลุกเสกเพลินจนตะกรุดในบาตรละลายเป็นน้ำอ่ะ
รุ่นสองก็คือปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
อ่าห้าร้อยสิบเอ็ด
อ่า
ปลุกเสกจนตะกรุดในบาตรละลายเป็นน้ำ
เหรอ
รุ่นสอง
พลังจิตแบบถ่ายทอดไป
ท่านธาตุไฟแรงแล้วมันได้ผลคือว่าคำว่าหลวงพ่อทุกองค์ทุกที่นะเก่งหมดแต่ถ้าปฏิบัติดีถึงขั้นนะ
ครับ ครับ
เวลาปฏิบัติจริงๆนะ
เออ
พรหมเทพเทวดามาร่วมประสานนะมันศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ
นี่อยู่ที่ตรงนี้
ครับเพราะนั้นเมื่อกี้คุณอาเกริ่นๆว่าเหรียญรุ่นสองนี่ถือว่า
อย่างนี้
สุดยอดเลยและเหรียญรุ่นสองสร้างกี่เนื้อจำได้ไหม
ก็สองเนื้อ
สองเนื้อแรกคือ
ทองแดง
เนื้อสอง นวะ
แค่นี้ลองพิมพ์สี่เหรียญ
อ่านนวะนวะลองพิมพ์มีทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ
สี่เหรียญ
สี่เหรียญอยู่ที่ใครมั่ง
อยู่ที่ผมเหรียญหนึ่ง
ครับ
วรเชษฐ์เหรียญหนึ่งคงศักดิ์เหรียญหนึ่งเอี่ยมเสงเหรียญหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ตั้งแต่เวลานี้เหลือจริงๆอยู่เจ้าของแค่สองคน
อ๋อแค่สองคนก็คือมีของคุณคุณอา
ก็
กับ
หลานชาย
ก็คือลูกลูกของ
ลูกของพี่พี่เมีย
ลูกของ อาลูกของพี่เมียแล้วคุณอาเอามาด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ขอขอชมนี่
อ่า
ขอชมหน่อยครับ นี่ครับเหรียญ เหรียญจริงตัวจริงเสียงจริงเลยครับเหรียญนวะไม่ตัดปีกนะครับนี่ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยคุณอา
มานี่นี่มาเนี่ยเจอคนจริงของจริง
ตัวจริงของจริงเลย
ไม่ไม่มีแหกตา
ครับก็คือเป็น
มันคุคุขะขะหน่อยหน่อยอ่ะ บุญมีบุญวาสนาได้เห็นของจริงละ เออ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 รุ่นเนี้ย
ได้เห็นของจริง
พัดยศเนี่ย ไหนไหนมีโอกาสได้สัมผัสของเหรียญแท้สักทีหนึ่ง แล้วเปิดเปิดพระที่ไหน เปิดพระที่ไหน
ผมอยู่ที่พันทิพย์มงวานครับ
โอ้คือเออไอไอแหลมก็อยู่นั่นนี่หว่า
ใช่ใช่
ไอโจไอลูกไอโจ้ก็อยู่นั่น
อ่าใช่ครับผมเข้ามาเล่นพระก็ได้พี่แหลมแนะนำเนี่ยแหละครับผมเป็นคนตลาดภู
อ๋อ ถ้าถามไอแหลมว่ารู้จักผมไหม
ครับ
เคยถามไหม
ไม่เคยครับ
เอออย่าไปถามมันเลยช่างมันปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
<laughs> ครับ เมื่อกี้ลองลองส่องดูแล้วก็คือ คือใช่เลยแหละแค่ว่าไม่ได้ตัดปีกแค่นั้นเองแต่ว่าพิมพ์แบบทุกอย่างแล้วก็เส้นสายลายเส้นเพราะว่าคุณอาพอคุณอาบอกว่าลองพิมพ์เนี่ย คือเส้นเส้นเล็กๆจึงต้องอยู่เพราะว่าบล็อกมันยังสะอาดเขากดปั๊มแค่สี่เหรียญเพื่อจะมาตรวจสอบดูว่า
สี่เหรียญ อืม
คมชัดไหมมีอะไรต้องแก้ไขอะไรหรือเปล่าก็คือเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แล้ว
และเหรียญพวกนี้นะ ไม่ได้เจาะรูด้วยนะ
อ่าใช่ไม่ได้เจาะรูใช่ครับไม่ได้เจาะรูเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะทำเพื่ออ่า วางเป็นวัตถุมงคลให้บูชาอยู่แล้ว
แล้วที่ว่าเหรียญรุ่นสองนะผมเคยเก็บนะ
ครับ ครับ
เนื้อมันกลายนะพิสดารนะ
ครับ
เนื้อรุ่นสองอ่ะกลายเป็นทองสีดอกบวบ
อ๋อหมายถึงว่าเนื้อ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 
เนื้อเนื้อรุ่นสองเนี่ย
อย่างนี้ใช่ไหมพวกพวกนี้ใช่ไหม
อ่าอ่า เหรียญน่ะกลายเป็นทองสีดอกบวบไป
ก็มี
กลายเป็น ลุงเจ็ดสีก็มี
อ่าครับ
เหรียญกวนอูก็มี
อ๋อหน้าแดงแดงอ่าใช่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 
อ่านะผมมี มีครบหมด
ใช่
มันเป็นเหรียญที่ว่ามันกรณี สีสันมันพิเศษหน่อยนึง
มันขึ้นอยู่ที่การเก็บรักษาด้วยใช่ไหมครับ
อ่าอ่าเก็บแต่ของผมอะผิวเดิมหมดนะ
ครับครับ อืม
ผมแจกนะผมพอใจแจกบางทีนะเพื่อนฝูงนะนักเรียนด้วยกันผมว่าเฮ้ยพวกมึงมามามาเอาเหรียญเว้ย อ่ะช่วยทำบุญให้คนละเหรียญละร้อยแล้วกัน
อ่า
รุ่นสองให้ให้ร้อยนะ
ครับ ครับครับ
เวลานี้อย่าไปพูดถึงราคามันไม่เอา
<laughs> อ่ะแล้วแล้วคุณอาตอนที่ทำเหรียญรุ่นแรกกับเหรียญรุ่นสองเนี่ย ได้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 ทำบุญแล้วก็นำพระกลับมาพอพอสมควรไหมฮะ
พอพอสมควรเช่าต้องเช่า
แล้ว อ่า อ่าคร่าวๆพอสมควรก็คือทั้งทั้งทั้งเฮียสือด้วยแล้วก็ตัวคุณอาด้วย
เออเออ นั่นนะ อ่ารับพอเชษกับพี่เมีย
อืม
แต่ถ้าเยอะอันดับหนึ่งนะ
ครับ
เยอะอันดับหนึ่งคือคงศักดิ์เลิศฤทธิ์อนันต์
อ๋อเฮียสือ
เยอะอันดับหนึ่ง
ครับ
อันดับสองวรเชษฐ์ตั้งบรรเจิดกุล
ครับ ครับ
อันดับสามคือผม
ครับ
เฮียไข่อันดับสาม
อ่า แล้วก็มีคุณว่าไงว่าใครมาขอทำบุญก็แบ่งกันไปนิดๆหน่อยๆ
ส่วนมากจะแจกนะ
แจกเลยเหรอ
อ่า ส่วนมากผมแจกนะ
ครับ
ที่ผมแจกเนี่ยไม่ใช่ผมไม่รู้เรื่องผมแจกแจกเพื่อเป็นการเผยแพร่บารมีของหลวงปู่โต๊ะไปในตัว
อ๋อครับ
แล้วอย่างรูปหล่อที่ออกจากวัดน่ะ
ครับ
เก้านิ้วอ่ะ
แต่รูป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 เหมือนบูชาเป็นพระพุทธใช่ไหม
ผม อ่ะอ่ะอ่ะพระหลวงหลวง
อ่าเป็นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาคุณอาเก็บกัน
รูปหล่อหลวงปู่โต๊ะไง
นี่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 ข้างหลังครับเป็นพระบูชาใช่ไหม
อ่ะพระบูชารูปหล่อ
รูปเหมือนนะ
เออรูปเหมือนท่าน
รูปเหมือนท่านเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีครับมีหนังสือมีมีบอกหมด
เก้านิ้วขนาดเก้านิ้ว
นี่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 เก้านิ้วนี่นี่
เออเอออย่างเงี้ยอ่าอ่าผมน่ะ มาบูชาที่บ้าน
อ่า
อยู่เป็นสิบสิบปีเหมือนกันที่ทีเราบูชาเรา
ครับ
พระจีนก็ถวายที
อืม
ไปถวายที่วัดโดยตรงดีกว่า
ครับ
แต่อัศจรรย์อยู่อย่างหนึ่ง ผมไปถวายที่วัดนะ พระในศาลาที่ในหลวงสร้างไม่มีใครอยู่เลย
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาก็ไม่มีใครอยู่
ครับ
ให้เขาว่าหลวงปู่โต๊ะมารับเองอ่ะ
เอาเหรอเป็นเป็นอย่างนั้นไป
เออ
ครับ
แล้วผมมาถวายแล้วผมมาถวายแล้ว
ครับ
ยังไม่รู้ว่าพระองค์นี้มาจากไหนไปยังไงมาไงไม่มีใครรู้
ครับ อืมคุณคุณอานำพระเก้านิ้วไปไปถวายที่วัดเลย
เอ่อที่ศาลาเลยล่ะ
อ๋อเหรอ
อ่า
แล้วตอนนี้พระองค์นั้นยังอยู่ไหม
ยังอยู่ ยังอยู่แต่ตอนนี้ปิดทองทั้งองค์ละ
ครับ อ๋อ
แล้ว รูปอายุฉลองอายุแปดสิบนะเป็นรูปถ่ายนะ รู้สึกจะ ยี่สิบนิ้วสามสิบนิ้วใหญ่แล้วหลวงปู่ลงยันไว้เต็มเลยนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ผมไปใส่กรอบไม้สักขนาดสามนิ้วนะ
ครับ
ผมก็ถวายเข้าวัดยังอยู่ที่วัดแต่เขาไม่เอามาตั้งโชว์เลย
อืม แล้วทำไมเจตนาถึงได้นำพระบูชาเก้านิ้วไปไว้ที่วัดนะครับ
ก็ผมบูชาผมก็ถวายเข้านิดเดียวผมอยู่ที่วัดคนมาไหว้ร้อยคนพันคนหมื่นคนแสนคนก็ได้วัด
ก็ดีกว่า
แล้วคนที่มาไหว้น่ะผมไม่ต้องมากอ่ะผมได้อันนี้สงแค่เสกขี้ผงนิดเดียวอ่ะมันรวบรวมแล้วก็เยอะไหม
โอ้โห ถือว่าได้บุญมาก
อ่า
เจตนาดี
ไม่มีใครทำอย่างผม
ครับครับอันนี้ถือว่าเจตนาดีมากเลยอ่ะ
บางคน บางคนถามว่าไม่เสียดายเหรอ
ครับ
ถ้าผมว่าผมเสียดายผมก็ไม่ทำอ่ะ
<laughs> จริงๆถ้าเสียดายก็ไม่ทำใจเพราะว่าอันนี้ก็คือเจตนาดีมากนะครับก็คือนำพระบูชาที่
แล้วผมพูดได้นะ
ไปไว้ที่วัดเลย
ขบวนลูกศิษย์ทุกหาทั้งหมดนะ
ครับ
สี่คนหรือหลังจากนั้นมาไอ้โจ้งไอ้โจ้งอะไรอะไรมานะ ไม่มีใครทำเหมือนผมได้แม้แต่คนเดียว
ครับ
ไม่มีใครทำได้เลย
อืม
ผมก็ทำทุกวันนี้ผมสุขกายสุขใจ
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บผมก็แทบจะไม่มี
ครับ
ผมก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดบ่อยกับเพื่อนๆก็ไม่มีอะไร
อ่า แล้วแล้วตอนที่รับใช้หลวงปู่หรืออยู่กับหลวงปู่ตั้งแต่ปีอ่าที่บอกว่าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เนี่ย
ก่อนก่อนนั้นอ่าอ่า
แล้วอ่าก่อนนั้นแล้วแบบนำวัตถุมงคลมาแขวนมาติดตัวมีเกิดอะไรปาฏิหาริย์อะไรไหมครับหรือว่าหลวงปู่มีลงของอะไรต่างหากแยกไว้ให้ไหมฮะ ลงกระหม่อม
เออ หลวงปู่
อาบน้ำมนต์อะไรพวกนี้
ลงหน้าหน้าทองให้ในโบสถ์
อ๋ออ่ะผมเคยได้ยินหลวงปู่ลงหน้าหน้าทองเคยได้ยินครับ
เออ แล้วหลวงปู่ท่านจะสำเร็จวิชาณปัดตลอด
อืมมันมันคำว่าน้ำมัดน้ำปัดตลอดคุณคุณอาพอจะให้ข้อสรุปได้ไหมครับว่าคือเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง
ก็แคล้วคลาดปลอดภัยไง
แคล้วคลาดปลอดภัย
หมายความว่าอย่างตะกรุดหมารูดเนี่ย
ครับ
ท่านก็ จะตบกี่ครั้งไม่รู้นะท่านเขียนนะแล้วใช้พลังจิตของท่านนะตบนะ ตบทีเดียวมันทะลุข้างถึงข้างล่างเลยนะ
เหรอ
ยันน่ะถึงหมดเลย
ยันนะนะ
เออ
อ๋อ
ถือเรียกเนี่ยเรียกวิชาณปัดตลอด
อ๋อ โอ้โห
ผมก็ มา อยู่กับท่านก็แค่รุ่นหนึ่งกับรุ่นสองรุ่นสามแล้วผมก็มีหน้าที่ต้องทำมาค้าขายผมก็ไม่ได้ไปยุ่ง
ก็ไม่ได้เข้าแล้ว
แต่ไอ้สือคงศักดิ์จะไปอยู่เป็นประจำ
อ๋อเฮียสือยังเข้าอยู่ประจำ
ประจำ
ครับ
แล้วก็อะไรต่ออะไรสือมันเยอะ
ครับครับ
แล้วส่วนตัวผม ผม คิดว่าการบุญการสวนผมทำนะมันจะมีหนุนส่งช่วยผมสุขภาพดี
นั่นน่ะถูกต้องเลยครับ
มันมีส่วน
แบบคุณ
อย่างไม้เท้าผมทำแจกเนี่ยใครทำอย่างผมอ่ะ
คุณคุณอาแปดสิบสองแปดสิบสามแล้วยังแข็งแรงอยู่มากๆเลย
power เสียงผมอ่ะโอเคนะ
ครับ ครับครับ คือทุกอย่างยังแบบว่า แบบเหมือนกับไม่ใช่แปดสิบกว่า เหมือนประมาณนักเจ็ดสิบกว่า <laughs> แล้วไม้เท้าก็ทำแจกนะครับได้ไม้เท้ามาเอามาเหลาเหลาเหลาทำแจกไปยี่สิบสามสิบอันแล้วอ่ะ
เวลานี้ แจกไปไต้หวัน ไต้หวันไอ้แม่แม่ของอาจารย์ที่มาถ่ายทอดหลักธรรมอ่ะ
ครับ
แม่เขาเก้าสิบกว่าเขาไปใช้ชอบใจมากเลย
โอ้ อ๋อเดี๋ยวไว้ผมขอสักอันไปให้แม่ได้ไหม
แล้วนี่
แม่ผมแปดสิบเก้า
เหรอ
ยังอยู่
อ่าถ้าถ้าถ้าทันก็โอเค
<laughs> เดี๋ยววันไหนคุณอาเสร็จแล้วคุณอาบอกเดี๋ยวผมมารับเอามาเอง
ได้ได้ถ้าถ้าคุณเอ่ยปากขอ
<laughs> ครับ
ถ้าเพื่อนตัดมาผมทำไว้ถ้าทันก็คือทัน
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่เมื่อวันที่ห้าก็พาแม่ไปทำบุญแม่ก็ถือไม้เท้าแบบที่ซื้อตามตามตาม
เอ้ยเองขึ้นไปเอาที่มันมัน
อ๋อไม่ไม่เป็นไรเอาวันอื่นก็ได้ครับวันอื่นดีกว่าวันอื่นเดี๋ยวเข้ามาหาอีก
เออเออเออ
เดี๋ยวเข้ามาหาอีกเดี๋ยวเข้ามาหาอีกเดี๋ยวเข้ามาหาอีก
เออแบบนี้ แต่เพราะว่าคุณเอ่ยปากขอ
ครับอยากให้แม่แข็งแรง
ถ้าเอ่ย เอ่ยปากขอ แล้วผมรับปากโอเคไม่พลาด
อ่า
เพราะผมผมเป็นคนที่ยึดถือสัจจะนะ
ครับครับก็แล้ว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 วัตถุมงคลที่ติดตัวเลยที่อยู่ในคอติดตัวเลยเป็นรุ่นไหนครับในคอเนี่ยขอชมหน่อย
ก็แค่นี้เองอ่ะ
เห็นแวบๆเหมือนมีล็อกเก็ตกับมีเหรียญ
เหรียญแค่นี้เอง
อ่า
แล้วก็มีหลวง
ไหนขอชมขอชมหน่อยได้ไหมครับ
หลวงพ่ออุบาสี
หลวงพ่อพระศรี
แล้วก็หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ
อ่ามีหลวงพ่อเสร็จเพชรน้ำค้าง
เพชรน้ำค้าง วิชาอัดวิชาธรรมกายเต็มที่เลย
นะคุณอาบอกว่าเหรียญรุ่นสองนี่เหรียญรุ่นสองตรงนี้ก็ยังมีก็ยังมีอยู่นะครับเป็น
มีสี่ตา
เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเหรียญเหรียญปั๊มขยื่นนิดนึงนะครับเลยทำให้มีเหมือนตามีสองชั้น
เหรียญสี่ตา เออสี่ตา เออนั่นแหละ
ทำให้หูตาแบบเขาเรียกว่ามองชัดเจน นะนี่ก็ยังเหรียญรุ่นสองอีกนะ
อ่าเหรียญสอง
แล้วก็เมื่อกี้ก็เนื้อนวะไม่ตัดปีกก็มีอีกแสดงว่าจริงๆผูกพันกับเหรียญรุ่นสองมากแล้วเหรียญรุ่นแรกไม่มีเก็บไว้เลย
มี
อ๋อยังมีอยู่ก็เหมือนให้แวะไว้ให้ลูกๆครับ
มี เก็บไว้
อ่า
เหรียญทองก็เก็บไว้
ทองคำเป็นรุ่นแรกทองคำเหรออ๋อครับ
อืม อ่าเอาเก็บไว้ เพราะผมไม่ไม่ได้มานั่นนะคือว่าเก็บไว้อย่างนั้นนะเพราะว่า
อืมอืมอืม
ของเนี่ยเราก่อนเนี่ยเล่น
ครับ
จนตอนหลังไม่อยากเล่น
ครับ
ผมเลยแบ่งไปเล็กรูปหล่อเยอะ
อ๋อ
ไอ้ชัวก็เยอะ
อ๋อผมเคยได้ยินชื่อเฮียเล็กรูปหล่อ
เออแล้วไอ้รูปนี้ผมอัดมานะ
ครับ ครับ
ถวายที่วัดอิน
วัดอิน
รูปหนึ่งแล้วถวาย ที่วัดประดู่ รูปหนึ่งรูปนี้นะเขาไม่เอา
ครับครับเพราะว่ามันเป็นรูปต้นแบบที่มีแค่สี่สี่สี่เหรียญกี่องค์
ไม่ไม่ ถ่ายจากเหรียญต้นแบบ
ถ้าถ่ายจากเหรียญต้นแบบนะ
เนี่ยถ่ายจากเหรียญนี้ไง
ใช่ใช่ใช่แต่ก็คือว่าหายากมาก
เพราะว่าแล้ว รูปนี้นะฟิล์มนะ
ครับ
มีผมมีคนเดียว
อ๋อก็ตอนนี้ก็ยังเก็บฟิล์มไว้อยู่
อยู่ ถ้ายี่สิบสี่นิ้วถ้าคุณสนใจอยากได้
ครับ
ผมก็จะแบ่งให้นะ
ขอบคุณครับอยากได้หมดทุกอย่าง
เฮ้ย
<laughs> อยากให้อะไรเอาหมด <laughs> ขอบคุณครับ
แต่ แต่อันนี้ผมอัดให้นะ
ครับ
ต้องช่วยทุนผมนะ
ได้ครับไม่มีปัญหาหรือหรือจะให้ผมยืมฟิล์มไปอัดก็ได้แล้วเอาฟิล์มมาคืน
ช่วยช่วยค่าอัด ไม่ได้ไม่ได้
อ่า
ไม่ได้เลย
อ่าครับ
ของพวกนี้ผมจะไม่ให้เปลี่ยนมือเลย
เข็ดแล้วเข็ดแล้ว <laughs> เข็ดแล้วเพราะว่าเมื่อกี้คุณอาเล่าว่ามีเพื่อน
ไม่เอา เนี่ย เพื่อน อ่าไม่เอา
มีคนเอาเหรียญรุ่นสองเนี่ยไปถ่ายรูปแล้วกลับมาเอาเหรียญที่ไม่ไม่ไม่ใช่ของต้นตัวจริงมาให้
ไอ้ปะตลาดภูอ่ะมันก็ได้จากของผมไปเยอะ
ครับ
ตายไปแล้ว
อืมต่อไปจะเป็นผมแล้วที่ได้จากคุณอาเยอะ
มะเร็ง มันไม่ไม่เยอะ ไม่เยอะผมไม่ไม่มีอะไรแจกแล้ว
<laughs> ครับ
ถ้าคุณอยากได้
ครับ
ถ้าว่าอยากจะเอาไม้เท้าให้แม่ผมก็โอเค
ครับ
ทำทันก็ทัน
ครับครับ
และรูปนี้ผมจะไปอัดให้ใหม่
ครับได้ครับ
แล้วไอ้แหลมก็มีอยู่รูปหนึ่ง
อ๋อเหรอ
อ่าแล้วมันไปตั้งโชว์ไม่โชว์ไม่รู้นะ
อ่าอ่า ครับครับ
ถ้าแหลมไม่ตั้งโชว์คุณไปขอไอ้แหลมก็ได้ แต่มันจะมันจะให้หรือเปล่าไม่รู้
<laughs> ไม่เอาเอา เอาจากคุณอาดีกว่าเอาจากคุณอาดีกว่าไปขอเดี๋ยวโดนด่า
แล้วรวยจัวก็ได้แต่ไม่รู้มันตกโชว์เปล่า
อ๋อชื่อโจโจใช่ไหมโจตลาดโพอ่า
ไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้ไม่สนใจ
ครับ
เขาตกลงอ่ะเนี่ยคุณก็ได้ได้ข้อมูลเต็มที่ละ
ครับก็วันนี้ก็ถือว่าได้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับจากบุคคลที่ถูกต้องที่อยู่ในเหตุการณ์ที่อยู่ในพิธีที่อยู่ในอ่าในปีศูนย์เก้าแล้วก็ปีสิบที่ขออนุญาตสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกในการฉลองอายุแปดสิบปีของหลวงปู่นะครับอันนี้คืออ่าเฮียขายไข่นะครับก็วันนี้ขอบคุณคุณอามากนะครับที่อุตส่าห์ให้ข้อมูลแล้วก็วันนี้ผมมีเขาเรียกว่า
อ่าครับครับ อะไร
มาให้คุณอาสุขภาพแข็งแรงครับ
ไม่ต้อง โอ้โหอ่าอ่าขอบใจขอบใจขอบใจ
เป็นขอคุณอาให้คุณอา คุณอากับคุณน้าผู้หญิงสุขภาพแข็งแรงครับ
เออเออ รังนกเหรอ
ครับรังนกครับ
ผมผมผมทานไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
ผมกินเจตลอดชีวิต
อ๋อเออใช่นั่นเดี๋ยวให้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 คุณอาผู้หญิง
กินเจตลอดชีวิตเหมือนกัน
อ่ะแล้วแล้วลูกสาวล่ะ
อ่าได้กินได้
อ่ะลูกสาวได้นั่นเดี๋ยวคราวหน้าเอาไปผลไม้
อ่า ไม่ไม่ต้อง
คราวหน้าเอาผลไม้
มาก็มานะไม่ต้องอะไรมาไม่เอา
<laughs> ครับ
ผมไม่ใช่เป็นคนเห็นแก่ได้
ครับครับ
ผมมี ทุกสิ่งทุกอย่างผมมีครบหมด
อ่า ครับครับครับใช่ก็ฟังจากเรื่องราวที่เอาพระบูชาเก้านิ้วไปไว้ที่วัดเพื่อให้คนได้กราบไหว้เป็นหมื่นเป็นแสนคนเพราะว่าแต่ไว้ที่บ้านกราบไหว้ได้แค่คนเดียวคำนี้ก็คือสะกิดใจแล้ว
อันนี้เรื่องจริงนะ
ค่ะจริงจริงจริงครับจริงจริง
แล้วคิดว่า
ไม่ไม่น้อยคนที่จะคิดแบบนี้ดีกว่า
แล้วตาคนมีรูปหล่อหลวงปู่โตนะตาคนหวงหมดนะโอ้โหหวง
จริงครับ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 
แล้วถ้าถามผมว่าไปถวายแล้วไม่เสียดายเหรอ
อ่า
ผมว่าถ้าผมเสียดายผมไม่ทำ
ครับ ใช่เพราะถ้าจะทำแล้วก็อย่าเสียดายดีกว่า
ผมทำจากใจ
ครับ
แล้วอย่างไม้เท้าเนี่ยผมทำแจกมายี่สิบกว่าอันแล้ว
ครับ
แล้วยังยังเราไปทำ เลี่ยมหัวสเตนเลสอีกสิบเอ็ดอัน
ครับ
สิบเอ็ดอันก็มีโควต้าจะ แจกจ่ายแล้วแล้วว่าในในโควต้า
อืม
มีเหลือเปล่าถ้ามีเหลือจะเรียกนายมา
ได้ครับเพราะว่าคุณอาตั้งใจทำคุณอามินคนมีบุญ
ผมทำจากใจจริง
อ่าพอมีคนมีบุญทำแม่ไปใช้แม่จะได้แข็งแรง
แม่อายุเท่าไหร่
ตามแปดสิบเก้า ตามเจตนาของคุณอานะครับ
อืม
ก็โอเคครับเดี๋ยววันนี้ครับก็ ปิดท้ายกันเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ที่ อี พี ถัดไปครับว่าจะไปสัมภาษณ์ลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดคนไหนก็ติดตามเซียนพระหน้าตาดีคนนี้ครับอย่าลืมนะครับ อี พี นี้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยแล้วเดี๋ยวติดตามกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ